ข่าวเด็ดรอบสัปดาห์ครับ สวัสดีแฟนๆ FC ช่อง YouTube Sor phattanachai พื้นที่ของคนที่ชอบกีฬามวยเสิร์ฟตรงทุกเย็นวันพฤหัสบดีครับ แค่เปิดฟังไม่ต้องอ่านก็ครบแล้วครับ ข่าวสารวงการมวยที่นี่ เสิร์ฟข่าวแรกครับ ถ้าแพ้อีกเลิกตอแยมนต์ใต้ครับการันตียอดเหล็กเพชรซ้อมดีโคตรโคตรมั่นใจชำระแค้นก้าวหน้าได้แน่ เจอกันไฟท์ที่ 6 ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับวันพุธที่ 31 สิงหาเวทีมวยราชดำเนิน ถ้าแพ้อีกเลิกตอแย จริงๆก็เหมือนบอกว่าจะไม่ชกกันอีกแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็เคยประกบยอดเหล็กเพชรเจอคนนั้นคนนี้แล้วแต่เขาก็ไม่ชกด้วยนะครับหวนมาอีกทีนึงเจอกับก้าวหน้ามวยคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งแล้วนะครับก้าวหน้าชนะ 4 เสมอ 1 ภาคนี้แฟนๆว่าไงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับไม่ได้ท้าทายแค่ขันอาสาข่าวของลำน้ำมูลเล็กนะครับบอกว่าถ้าหากฉลามพรัญชัยยังไร้คู่ลำน้ำมูลทีเด็ด99 คนนี้ตัวเองก็ยังไม่มีคิวชกเช่นกันขอเสนอตัวเป็นอีกหนึ่งทางเลือกพิกัด 133 ปอนด์แฟนมวยว่าไงถามใจเธอดูคู่นี้พิกัด 133 ปอนด์ใครได้เปรียบเสียเปรียบหรือว่าเพื่อนๆชอบใครคอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับมาดูอีกหนึ่งข่าวคราวครับฟุกน้อยควงโบ๊ทณัฐเดชผงาดคว้ารางวัลวันมวยไทยฟุกน้อยและก็เสียโบ๊ทนะครับผู้จัดและก็นักชกในสายศึกเพชรยินดีผงาดคว้ารางวัลนักมวยไทยอาชีพดีเด่นและก็ผู้จัดรายการมวยไทยดีเด่นหรือว่าโปรโมเตอร์ดีเด่นแห่งปีเลยครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรางวัลของบุคคลในวงการมวยดีเด่นครั้งที่ 10 ประจำปี 2564 ที่เพิ่งประกาศไปนะครับรายการนี้นะครับก็เลื่อนมาจากวันมวยไทยวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับโดยจัดในสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยครับโดยทั้งนี้นะครับก็จะมีการจัดงานมอบรางวัลอีกครั้งในวันที่ 27 กันยายนที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับและอีกหนึ่งข่าวล่ามาแรงนะครับจากที่เราเคยพูดกันไปนะครับในกรณีที่เฮียตีนั้นขายนักชกยกค่าย 13 ล้านและหลังจากนั้นเฮียตีก็มาขายอีกครั้งนะครับขายพลอยลุงเพชรขายโมฮอค 700,000 ตอนนี้นะครับอัปเดตข่าวของพลอยลุงเพชรครับเงาะบางกะปิส่งพลอยลุงเพชรที่ซื้อสิทธิ์มาพร้อมกับโมฮอค2คน 700,000 บาทนะครับไปฟิตซ้อมที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมกับเสียแขกพลอยลุงเพชรซ้อม PK เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่เป็นข่าวสารวงการมวยในรอบสัปดาห์ที่นำมาฝากครับหากชอบใจครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานและใครที่ติดตามข่าวสารวงการมวยอย่าลืมเลยครับกดติดตามช่องของเราไว้ครับกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราหรือว่าอย่างน้อยๆนะครับเพียงกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก็พอนะครับเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำบายดีสุผู้สุคนครับ